อันนี้เป็นขนมพกพาสำหรับนักเดินป่า
ทำไมอ่ะ คือไอ้ชายมันกินอย่างนี้ประจำหมอเวลาไปเดินป่าอะไรเงี้ย
เออคือคือชายเนี่ยชอบเดินป่าทีนี้เวลาเดินป่าเนี่ยมันจะมีปากเหม็น ปากเหม็นอะไรใช่ไหมแล้วก็หิว
เออ เดี๋ยว
พกอย่างนี้ใส่กระเป๋าเสื้อหยิบมาเปิดฝาบิด แล้วเข้าปากกันเลย
แล้วเราไม่พกแบบหมากฝรั่งอะไรแบบนี้ไม่ดีกว่า
โอ้ยเหี้ย
คุณกินแบบนั้นฟันคุณผุไงแต่ถ้าคุณกินอันนี้เนี่ยฟูออไรด์ความรู้นะ
โอ้โหโอ้ยเหี้ย
พี พี เอ็ม นี่ part per million นะ
นี่
ชิมให้ดูหน่อยชิมให้ดูหน่อย
เนี่ยเวลากินคุณก็คุณก็บีบมาหน่อยนึงในปากให้ปากเฮ้ย
เออชิมให้ดูหน่อย
เหมือนซูกัสเลยเนอะเหมือนเคียวโฮกินได้จริง
ยังไงก็มึงเดินป่าประจำมาใช้มึงต้องรู้ดิว่ามันกินได้อะ
ใช่เหรอวะ ลองลอง เฮ้ยอร่อยอยู่นะแบบ
นี่
มันมีกลิ่นแล้วก็มีมีมีความหอม
ติดใจ คือสามารถทำแบบที่ซันบอกแล้วแบบเดินป่าปากเหม็นปุ๊บแล้วหิวพอดีก็จัดเลยหอมๆองุ่นองุ่น
ไม่ไม่ได้ได้ไม่ได้มันพอกินเล่นได้อยู่แต่ว่าไม่ไม่แนะนำให้กินเนี่ยก็อันนี้ก็รสรสองุ่น
ไม่ มีอะไรจะแนะนำไหม
แค่บอกไม่กินแล้วแม่ไม่ตีนะ
ไม่ใช่อย่างกับสปอนเซอร์
แม่ไม่ตีแล้วแม่ชอบด้วยแม่เห็นอยากแปรงฟันอ่าไปจัดไป
เออ
ไปจัดไปโคโดโมะลุย